รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
รัฐบาลได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องในการดูแลคนพิการนะคะ โดยดึงคลินิกร้านขายยา ร่วมโครงการ 30 บาท โดยต้องการดูแลประชาชนทุกกลุ่มให้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ โดยดำเนินโครงการพัฒนาระบบคนพิการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว หรือ One Stop Service ภายใต้แนวคิดจุดเดียวจบครบถึงเบี้ยนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ระยะ ระยะที่ 1 คือพัฒนาแพลตฟอร์มการตรวจสอบประเมินเอกสารการรับรองคนพิการแบบอิเล็กทรอนิกส์ ให้เชื่อมต่อกับระบบยื่นคำขอการมีบัตรประจำตัวคนพิการ ระยะที่ 2 ก็คือจุดเดียวจบครบถึงเบี้ย โดยเชื่อมโยงระบบบัตรประจำตัวคนพิการกับการยื่นขอสวัสดิการเบี้ยความพิการค่ะ พร้อมทั้งให้สภาเภสัชกรรมนั้นดึงคลินิกและร้านขายยาเอกชนเข้าร่วมโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางเลือกให้กับประชาชนในการใช้สิทธิ์บัตรทอง ปัจจุบันมีร้านยาเข้าร่วมแล้วกว่า 2,000 แห่งทั่วประเทศ โดยตั้งเป้าเอาไว้ถึง 5,000 แห่งในปี 2568 ค่ะ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaigov.go.th